วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาท น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานผู้ดำเนินรายการสถานีข่าวคุณภาพ FM 97 MHz
ครบเครื่องเรื่องศิลปะกับรายการ Variety Art 3 วันแบบเข้มข้น ทั้งศิลปะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และบันเทิง ในรูปแบบของสาระบันเทิง พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97.0 MHz Quality News Station คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ โยทะกา จุลโลบลรายงานตัวค่ะ วันนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยโยมีนัดสัมภาษณ์กับท่านอาจารย์สมภพบุตรราชนะคะ แต่ตอนนี้นี่ยังติดต่ออาจารย์ไม่ได้เลยนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยววันนี้โยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่านะคะเป็นเรื่องราวนะคะที่นะคะกลุ่มจิตรกรไทยนะคะ กลุ่มศิลปินที่เรียกว่าระดับชั้นแนวหน้าของประเทศไทยนะคะ ได้มีโอกาสไปจัดนิทรรศการนะคะ ทิพยสุนทรีศิลป์เนี่ยนะคะ ทิพยสุนทรีศิลป์สุโขทัยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าพูดถึงในเรื่องราวนี้นะคะ ก็จะเป็นถือว่านะคะเป็นครั้งที่2นะคะของการออกนะคะโรดโชว์ต้องขออนุญาตใช้คำว่าโรดโชว์นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยค่ะหากว่านะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยนะคะได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะคะก็จะเห็นนะคะว่า เราเนี่ยได้มีการเดินทางนะคะไปเรียนรู้ศิลปะของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ซึ่งภาพผลงานของแต่ละคนเนี่ยนะคะต้องบอกว่าโอ้โห เห็นแล้วงดงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะซึ่งเรียกว่านะคะใครจะวาดแบบไหนคือจริงๆแล้วเนี่ย เราก็จะคิดนะคะว่าเอ๊ะให้วาดสุโขทัยก็คงจะต้องเป็นวาดเป็นรูปพระหรือเปล่านะคะเป็นรูปสถานที่หรือเปล่านะคะเป็นเจดีย์หรือเปล่านะคะไม่นะคะคำว่าทิพยศิลป์นะคะสุโขทัยนี่นะคะ เราสามารถนำจินตนาการของแต่ละบุคคลนะคะนำมานะคะสร้างสรรค์เป็นผลงานศิลปะนะคะ ซึ่ง เราเนี่ยนะคะได้เดินทางไปที่จังหวัดก่อนหน้านี้ไปที่จังหวัดสงขลามาแล้วนะคะ ซึ่งที่สงขลาเนี่ยนะคะก็มีอาจารย์ชายนะคะ เป็นคนไปเปิดนิทรรศการซึ่งก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากนะคะ คือนะคะอย่างเวลาที่อย่างโยเองเนี่ยโยตกใจเลยว่าเอ๊ะแบบไอ้เราเนี่ยเป็นวาดนะทำไมก่อยคือมีแนวอินดี้จัดเนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้เหมือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ตั้งใจวาดออกมานะคะ เราอ่ะจะได้รับการตอบรับหรือเปล่านะคะ แต่ว่านะคะ กลับได้รับผลตอบรับอย่างดีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับ สุนทรียศิลป์ที่จังหวัดนะคะ ไปจัดแสดงที่สงขลาค่ะ ถามว่าสงขลาจริงๆแล้วเนี่ยในความคิดของโยนะคะ ว่าคนสงขลานี่เป็นคนที่น่ารักเนาะและมากกว่านั้นคือเคยได้มีโอกาสไปจังหวัดสงขลามานะคะ ถามว่าชอบอะไรเหรออุ๊ยของกินชอบอยู่แล้ว <laughs> ของกินชอบอยู่แล้วนะคะ แต่มากไปกว่านั้นเนี่ยสงขลาก็มีอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะท่านอาจารย์อมฤตเนี่ยได้ไปสร้างนะคะหอศิลป์เอาไว้นะคะ และหอศิลป์นั่นแหละค่ะเป็นที่จัดแสดงงานของกลุ่มจิตรกรไทยค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ พอเราไปที่สงขลาแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยไปเป็นเวลา1เดือนเต็ม แล้วก็ไปจัดแสดงงานศิลปะจนเป็นเวลา1เดือนเต็มนะคะ เราก็ move บ้างนะคะ เราก็ย้ายมานะคะ ซึ่งเราย้ายมาจัดที่จังหวัดกระบี่ค่ะ นะคะ ซึ่งจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่งดงาม คือจังหวัดกระบี่เนี่ย อย่างที่เราเคยพูดกันนะคะ Thailand Biennale ครั้งแรกนะคะ การจัดแสดงงานมหกรรมศิลปะครั้งแรกนะคะ ของ Thailand Biennale จัดที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ คือถ้าหากว่านะคะได้ลองไปแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะชื่นชอบนะคะ คือโยเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปที่จังหวัดกระบี่นะคะ แล้วก็ไปแล้วเนี่ยก็ไปซึมซับแบบบรรยากาศซึ่งแบบสวยมาก คือโยไปน่าจะประมาณสักเกือบ10ปีได้แล้วค่ะ นะคะ ได้ไหมเกือบ10ปีถามตัวเองว่าได้ไหม <laughs> เกือบ10ปีนะคะ ได้มีโอกาสไปที่จังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นะคะ ท่านกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนตอนนั้นท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่อยู่นะคะ ก็ไปถามว่า เอ๊ะโยสงสัยจังเลยว่าทำไมกระบี่เนี่ยนะคะ ถึงได้สนใจนะคะ มา ทำงานเรื่องของศิลปะนะคะ ท่านเองท่านให้คำตอบดีมากนะคะ ซึ่งโยเองเนี่ยโยก็ฟังแล้วก็รู้สึกปลื้มปริ่มเนาะนะคะ ท่านก็บอกว่า จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ เราเป็นจังหวัดน้องใหม่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ต่อจากภูเก็ต ซึ่งภูเก็ตเนี่ยเขาเกิดขึ้นก่อนเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จังหวัด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มานั่งดูตัวเราเองว่า เอ๊ะ เรามีอะไรนะคะ ที่เราเนี่ยจะทำให้จังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ สามารถที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้และอีกอย่างหนึ่งคือด้วยการที่เราอ่ะเป็นจังหวัดที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ จากจังหวัดที่เขาเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเนี่ยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของทั้งศิลปะนะคะในเรื่องราวต่างๆเนี่ยเราสามารถที่เราจะ เรียนรู้ก่อนได้นะคะเอาง่ายๆก็คือว่าอย่างนักท่องเที่ยวนะคะถ้าเราคิดถึงนักท่องเที่ยว ที่เป็น budget นะคะ budget ก็จะคือใช้จ่ายในราคาที่ไม่แพงมากนะแต่กระบี่เนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าจังหวัดกระบี่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้จังหวัดกระบี่เนี่ยนะมีนักท่องเที่ยวคุณภาพนะคะ แน่นอนค่ะพอมีนักท่องเที่ยวคุณภาพเราก็คงจะต้องเอาทำเรื่องของศิลปะซึ่งจริงๆแล้วท่านกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนเนี่ยค่ะท่านมีความสามารถทางด้านการถ่ายภาพ นะคะท่านก็เอานี่แหละค่ะเอาความชอบที่ท่านชอบในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยนะคะเอามามองว่าเนี่ยถ้ามันเป็นศิลป์ถ้าเรื่องของศิลปะเนี่ยมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งนะคะทางเลือกที่จะทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่กระบี่เนี่ย สนใจนะคะสนใจที่จะ เรื่องของศิลปะคือถ้าเกิดส่วนใหญ่นะคะคนที่ชอบศิลปะนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นมีรสนิยมในความชอบความเงียบนะคะที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็น introvert นะคะคือเขาชอบความเงียบนะคะชอบความเงียบมีรสนิยมในการรับประทานอาหารดี นะคะก็คือแบบประมาณอย่างนี้ค่ะและดังนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวกระบี่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่ สนใจในเรื่องราวเหล่านี้นะคะและที่สำคัญคือจะให้กระบี่ไปเปิดผับเปิดบาร์ริมชายหาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นการคัดนักท่องเที่ยวได้เหมือนกันที่จะมาเที่ยวกระบี่ว่าจะต้องเป็นคนที่รักสงบ ชอบธรรมชาตินะคะชอบงานศิลปะ นะคะถือว่าเป็นอันนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเอ๊ะทำไมนะคะกระบี่เนี่ยนะคะถึงได้เป็นอีกหนึ่ง การท่องเที่ยวนะคะที่มีนักท่องเที่ยวคุณภาพนะคะคราวนี้ว่าการจัดแสดงงานของกลุ่มจิตรกรไทยในครั้งนี้นะคะ มันก็จะเป็นการจัดกิจกรรมพิเศษด้วยในการให้ความรู้ทางศิลปะแก่นักเรียนและเยาวชนจังหวัดกระบี่นะคะโดยครั้งนี้นะคะก็มีอาจารย์สราวุธดวงจำปานะศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประติมากรรมนะคะมานะคะทำพิธีการเปิดนะคะนิทรรศการศิลปกรรมทิพยสุนทรียศิลป์สุโขทัย นะคะณศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันจังหวัดกระบี่ศูนย์การเรียนรู้นี่แบบพูดแล้วนะโอ้โหสำคัญมาก โยเองเนี่ยก็อีกเหมือนกันโยได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะคะท่านกิรติศักดิ์ภูเก้าล้วนนะคะว่าเนี่ยท่านคะไม่ทราบว่าที่นี่เนี่ยนะคะจุดเริ่มต้นของการเป็นศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ เชื่อไหมคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมคะ ท่านเนี่ยนำสถานที่บำบัดน้ำเสีย นะคะ คือถ้าเราไปที่กระบี่เนี่ยเราจะเห็นเนี่ยศูนย์การเรียนรู้เนี่ยคือแบบว่าลายล้อมไปด้วยแบบข้างๆก็จะเป็นน้ำนะอันนั้นคือศูนย์การเรียนรู้อันนั้นน่ะมันเป็นที่บำบัดน้ำเสียแต่ท่านเห็นว่ามันว่างๆอยู่มันไม่รู้จะทำอะไรทิ้งเอาไว้ก็น่าเสียดายนะคะท่านก็เลยเอามาทำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะวัฒนธรรมอันดามันจังหวัดกระบี่ขึ้นมานะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพอไปเห็นนะโอ้เห็นแล้วรู้สึกว่า อิ่มตาอิ่มใจอะนะคะเพราะว่างดงามมากๆนะคะท่านก็พยายามที่จะสร้างขึ้นมานะคะก็เรียกว่านะคะการเป็นสถานที่หนึ่งในการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะของกลุ่มจิตรกรไทยซึ่งเราเองในฐานะของศิลปินนะเราก็ดีใจนะที่ได้มีโอกาสได้ไปแสดงงานที่นั่นน่าจะเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3และของโยนะคะที่ได้มีโอกาสนะคะนำผลงานศิลปะเนี่ยไปร่วมจัดแสดงกับพี่ๆน้องๆกลุ่มจิตรกรไทยค่ะเดี๋ยวนะคะเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับการเดินทางนี้เลยค่ะโรดโชว์นะคะของกลุ่มจิตรกรไทยกับนิทรรศการนะคะ ทิพยสุนทรียศิลป์สุโขทัยค่ะแต่เดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะ คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
2 ชั่วโมงเต็มกับเก็บข่าวมาเล่า โดยสิรินรัตน์จันทมาศและวรรณกิจตันติฉันทวงศ์พร้อมกับทีมข่าวภาคสนาม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิการอบรู้ข่าวลึกทันทุกสถานการณ์ กับประเด็นข่าวธุรกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ที่เราย่อมาไว้ที่นี่ FM 97 Quality News Station
คุยครบรถถกทุกปัญหาข้อกฎหมายในรายการเคลียร์ชัดกฎหมาย โดยสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยทางคลื่น FM 97.0 MHz ทุกวันอาทิตย์ในเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายให้ความรู้ช่วยเหลือสังคม
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ ค่ะเรากลับมาพบกันอีกทีรู้สึกว่าจะติดต่ออาจารย์สมภพได้แล้วนะคะเดี๋ยวรอให้อาจารย์เข้าสายอีกนิดนึงนะคะค่ะเราคุยกันต่อนะคะก็จากเรื่องนะคะจากที่เราได้ไปดูนะคะในส่วนของศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของนิทรรศการอย่างเดียวนะคะที่ศูนย์ที่อันดามันนะคะมันมีนอกจากนั้นแล้วยังมีห้องนิทรรศการหลายห้องเลยค่ะตอนนี้อาจารย์สมภพอยู่กันแล้วนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับครับ
ค่ะโอ้โหอาจารย์คะโยเนี่ยโอ้โหนึกว่าอาจารย์เป็นอะไรไปเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้ยังทำงานรออยู่นะเนี่ยสงสัยโทรศัพท์มันไม่ นั่นนะ โทษที มันไม่ดังหรือไงไม่ทราบนี่
<laughs> ค่ะ
ผมกำลังทำงานอยู่บ้าน
ไม่เป็นไรโยคุยในเรื่องของว่าทำไมเราถึงได้ไปจัดนิทรรศการที่ ศูนย์นะคะของ ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันอาจารย์คะเป็นยังไงบ้างในวันงานคะ
อ๋อ เออ การแสดงงานและทำกิจกรรมเวิร์กช็อปที่นั่นนะ
ค่ะ
ออกมาได้ด้วยดีครับและทั้งการเปิดงานด้วยได้รับความ
อือหือ
ร่วมมือจากที่หอศิลป์และก็ ไอทางเทศบาลเขาที่นั่นเขาที่จัดนะครับ ออกมาได้ดีมากเลยได้ความ
ค่ะ
ร่วมมือจาก โรงเรียน 2-3 โรงเรียนที่นั่นมาทำการเวิร์กช็อปด้วย
อืม ค่ะ เพราะว่าเห็นว่า
คืออย่างนี้ไอ้
ค่ะ
ที่อันดามันเนี่ยไอ้ที่กระบี่หอศิลป์อันดามัน
ค่ะ
เป็นการสัญจรของกลุ่มจิตรกรไทย ไอ้
ค่ะ
ครั้งที่สองที่ต่อมาจากที่สงขลาเมื่อเดือนที่แล้ว
อ่าฮะค่ะ
เราย้ายมาที่นี่และก็พอดี ทางอันดามันเนี่ย เขาก็อยากให้เราทำเวิร์กช็อปกิจกรรมที่นี่ด้วยนอกจากจะแสดงงานของกลุ่มจิตรกรไทย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็เลยเนี่ยทาง เราเลยก็เลยเตรียมงานที่นู่นในคุณประมวลทุ่งปลือที่เป็นสมาชิกกลุ่มที่อยู่เป็นศิลปินที่กระบี่ เขาเลยจัดเตรียมเวิร์กช็อปโดยทำประติมากรรม
ค่ะ อือฮึ
จำลองโดยใช้พวกเศษกระดาษแข็งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำเป็นประติมากรรมเพื่อที่จะมาทำเป็นโมเดลเล็กๆเพื่อ แล้วก็ทำจำลองไปติดตามสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
ในตัวเมือง การทำประติมากรรมนี้จำลองนี่ นี่อาจารย์สราวุธดวงจำปาศิลปินแห่งชาติเป็นคน นำการเวิร์กช็อปครับ
ค่ะ
แล้วก็
เห็นในครั้งนี้นี่มีท่านมีอาจารย์ท่านอาจารย์ ท่านกิรติศักดิ์ภูเก้าลวนร่วมด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อท่านมา ท่าน ท่านมาให้การต้อนรับครับ ท่านธีรศักดิ์ภูข้าวล้วนแล้วก็
อ่า
ท่าน รองคุณรองภูข้าวล้วนด้วยครับซึ่งท่านเป็น
ค่ะ ค่ะ
ประธานของสมาคมศิลปิน กระบี่ด้วยนะครับเขา
อืมค่ะ
ให้การสนับสนุนศิลปินท้องถิ่นด้วยครับ
ค่ะ อ๋อมีหน้าสิคะ
แล้วก็จริงๆแล้วที่นี่เขามีพื้นฐานในการรองรับ อะไร ในเรื่องของศิลปะดีมากเลยมัน
ค่ะ
เพราะว่ากระบี่นี่เป็นเมืองแรกที่มีการจัดไอ้เบนาเล่
ใช่ค่ะ
ของบางกอกเบนาเล่ที่นั่นนะของเมืองไทย แล้วก็มีหอศิลป์เนี่ยมันประกอบด้วยตั้งแต่หอศิลป์ที่เป็นสถานที่ไอ้
ค่ะ
ของ หอศิลป์ของท้องถิ่นคือหอศิลป์ลูกปัด
ค่ะ
แล้วก็มีสถานที่เวิร์กช็อปใช่พวกปัดโบราณแล้วก็มีหอศิลป์ที่มีการแสดงงาน
ลูกปัดโบราณ อ่าฮะ ค่ะ
ของท้องถิ่นด้วยแล้วก็มีการแสดงงานของการสัญจรต่างๆที่เป็นอีเวนต์ต่างๆด้วยและเดือนนี้เขาก็มีหอศิลป์ที่เป็น
อือฮึ ค่ะ
contemporary เป็นสมัยใหม่ของกระบี่ด้วย
อ๋อ
สร้างเสร็จแล้ว
เหรอคะ
4-5 ชั้นนะครับ
ค่ะ
มีผลงานที่เก็บไว้ได้มากพอสมควรแต่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ นี่เขาเตรียมไว้แล้วครับเตรียมไว้แล้วครับตอน
อือฮึ ค่ะมีงานของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีด้วยไหมคะ
โอ้มีศิลปินแห่งชาติเยอะเลยครับที่นั่น
อ่า
อาจารย์ถวันอาจารย์กมลอาจารย์ หลายหลายท่านที่อาจารย์ปรีชาอะไรต่างๆนี่ก็ทำงานที่นั่น
ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า
ตั้งเป็นรุ่นบุกเบิกที่แรกเลย
ประติมากรรมที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นอาจารย์นนท์หรือไงคะ
อาจารย์นนทิวัฒน์ครับเป็นคนปั้นติดตั้งที่นั่นเอาไว้
ค่ะ อือฮึ
เป็นสัญลักษณ์ของไอ้หอศิลป์อนามันที่นี่ครับ
ค่ะ และเนี่ยนอกจากในส่วนของการจัดแสดงที่กระบี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีไปที่ไหนต่อคะอาจารย์
อ๋อหลังจากกระบี่เนี่ยเราจะแสดงอยู่เดือนหนึ่ง
ค่ะ
สิ้นปลายเดือนนี้เราก็จะไอ้สัญจรไป ที่หอศิลป์ริมน่านของคุณวินัยปราบลิปูครับ เดือนหน้า
ค่ะอ๋อ
ก็จากแล้วก็จะคาบเกี่ยวไปจนถึงกลางมกรา แล้ว
ค่ะ
ก็จะย้ายสัญจรไปที่ หอศิลป์ที่เทคโนโลยี อาชีวะอุบล
ค่ะ
เป็นที่สุดท้ายประมาณเดือนกุมภาครับ
โอ้ครั้งนี้นี่เราจบที่อีสานใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับวันนี้เวียนลงใต้ก่อนเวียนลงใต้แล้วขึ้นเหนือแล้วไปอีสานก็
อ่า ค่ะ
เป็นธรรมดาปกติของกลุ่มจิตรกรไทยที่มีการจัดสัญจร
ค่ะ
ทั้งทุกครั้ง
อือฮึ
ทุกปีครับ
ค่ะ
ครับ
และอาจารย์เองล่ะคะเห็นว่าจะมีนิทรรศการค่ะอาจารย์เล่าให้โยฟังหน่อยเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเฝ้ารอดูผลงานของอาจารย์นะคะ
อ๋อ อ่า นี่อ๋อส่วนตัวผมนะครับ คือตอนนี้กำลังเตรียมงาน
ใช่ค่ะ
ทำงานร่วมกับ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์
อื
ครับ
ม
คืออาจารย์นะท่านเขียนกวีครับแล้วผมก็จะเขียนภาพ
ค่ะ
เสร็จแล้วท่านก็ทำเขียนกวี
ค่ะ
ลงไปในภาพ เป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง ศิลปินจิตรกรรมกับ กวีครับร่วมกัน
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมี อีกท่านหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ คุณไว้ที่จริงชื่ออะไร
อือฮึ
คุณไว้จากศิริมีสมสืบคนหนึ่งเป็นกวีซีไรต์เป็นกวีศิลปินแห่งชาติด้วยครับก็จะมาร่วมเขียนภาพแล้วก็อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นวรัตน์ก็จะเขียนภาพไอ้บทกวีลงไปในภาพ
ค่ะ
ประมาณคนละ10 ชิ้นได้
อันนี้นี่คือจะเป็นในส่วนของงานชิ้นชุดที่เป็นดินป่ะคะอาจารย์
ใช่ ไม่เชิงเป็นธีมครับคือ อย่างผมเนี่ยทำงานจิตรกรรมก็จะเอางานที่เป็นงานตัวตนของผม
ค่ะ
เขียนขึ้นมาแล้วก็พี่นาวก็จะมีบทกวีที่สามารถที่จะเอาใส่ลงมา ในภาพจิตรกรรมของผมได้ในแนวทางของผมแล้วก็พี่นาวก็เป็นแนวทางของแกแต่เข้ามาร่วมกันได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึจริงๆแล้วการทำงานที่แนวที่แบบเป็น pattern แบบเนี้ยนะคะ ความเสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนคะ
มันก็เป็นเรื่องที่ ท้าทาย อยู่นะ คือยังไงอ่ะ
อือฮึค่ะ
ธรรมดาแล้วภาพเขียนก็ภาพเขียนนะบทกวีพวกบทกวี
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งแต่เราจะเคยเห็นภาพเขียนจีนเห็นไหมครับทางจีน
ค่ะ
ทางญี่ปุ่นทางจีนเนี่ยเป็นภาพเขียนแล้วก็จะมีบทกวีหรือบทวลีต่างๆถ้อยคำต่างลงไปในภาพเขียนด้วย
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นมากมายเป็นอย่างภาพเขียนของลัทธิเซนอย่างเงี้ยก็จะมีบทอะไรคำเป็นคำธรรมะหรือคำอะไรต่างๆลงไปหรือภาพจีนก็มีภาพกวีลงไปนั้นด้วย
อือฮึ
ซึ่งบ้านเรานี่ก็เลยเริ่มมาคิดดูเพราะว่าอย่างผมกับพี่นาวก็สนิทกันเคยทำงานร่วมกันมา
ค่ะ
แล้วก็อย่างท่านก็เขียนอาจารย์นาวก็เขียนบทกวีไปแล้วผมก็เขียนภาพแล้วก็เอามาประกอบกันเฉยๆแต่คราวเนี้ย
ค่ะ อ่า
จะเอามาลงในงานชิ้นเดียวกันลองดู
ค่ะ
ก็ลองดูครับคิดว่ามันก็น่าสน
แล้วใครใครใครจะเขียนอะไรก่อนคืออย่างโยเคยเห็นว่าเอ้ยอย่างบางคนใช่ไหมเขียนภาพก่อนแล้วก็ตามด้วยบทกวีนะคะหรือไม่บางคนเขียนบทกวีก่อนแล้วเราตีความบทกวีกลายเป็นภาพ
อ๋อ ครับ ครับ คือทีแรกก็คิดอย่างนั้นอยู่ครับว่าอาจจะให้พี่เนาเอาบทนี้เลือกบทกวีของพี่เนามา แล้วก็เขียนภาพลงไป
ค่ะ
แต่บางทีมันอาจจะมันจำกัดของคนเขียนภาพด้วย ก็เลยตกลงออกว่าแล้วแต่ก็แล้วกัน
อือฮึ
ขอให้เอาแสดงตัวตนของคนของตัวศิลปินให้
ค่ะ
เป็นที่สำคัญมากกว่า เพราะว่าอย่างพี่เนานี่นะ
ค่ะ
ผมเขียนอะไรไปแกก็สามารถที่แต่งกวีใส่ในภาพได้
<chuckles> จริงจริงจริงค่ะจริง <chuckles>
แล้วก็ผมก็เลือกทำงานที่มันเข้ากับบทกวีของพี่เนาด้วย
ค่ะ
อย่างบทเพลงไอ้บทที่กวีหรือบทเพลงพี่เนาที่ดังที่คนรู้จักดีคือคนทำทางทำนองเนี้ยเห็นไหม
ค่ะ
คนทำทางนี่ผมก็เอาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทำภาพเกี่ยวกับทำถนนคนทำทางนี่แหละขึ้นมา
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็เตรียมกันอยู่ แต่บางอันผมก็เขียนงานผมชอบเขียนเรื่องของ
อืม
เรื่องอุดมคติเรื่องเทพเรื่อง เทพเรื่องเทวดาอะไรต่างๆผมก็เขียนตามแนวของผมด้วยและบทกวีพี่นาวก็สามารถที่จะสอดใส่เข้าไปในภาพเขียนของผมได้
ค่ะ
โดยที่มันสอดคล้องกันอยู่ครับแต่อาจจะไม่ได้ตรงเขียนแบบอธิบายภาพอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ในเชิง
ซึ่งจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยโยแล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่อะค่ะเขารอที่จะชมนิทรรศการของอาจารย์กันนานมากนะคะอาจารย์ห่างจากนิทรรศการครั้งล่าสุดเนี่ยประมาณกี่ปีคะ
เดียว อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะเมื่อต้นปีนี้ผมก็จัด แสดงงานของตัวเอง
อือฮึ ค่ะ
ชุดนางสงกรานต์ครับนางสงกรานต์ของปีนี้แหละนางชื่อนางอะไรนะนาง
อ่าฮะ
คิรินีเทวีเนี่ย แต่ว่าปกตินะผมจะแสดงงานที่กรุงเทพ
ค่ะ
อย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นหอศิลป์
ใช่ ใช่ ค่ะ
ของอาจารย์ถาวรที่อเดล สงสัยสองหรือไม่งั้นก็ที่หอศิลป์แห่งชาติผมจะมักจะแสดง
ค่ะ
ที่นี่
ค่ะ
แต่ปีนี้ผมไปเอาไปแสดงที่จังหวัดมหาสารคาม
อือฮึค่ะ
ที่บ้านเกิดของผมนะครับที่อำเภอเชียงยืน
ค่ะ
พอดีผม มันเกิดเพราะว่าผมรวบรวมงานทั้งหมดที่ผมมีอยู่เนี่ยที่งานเนี่ยมันเยอะมากที่กองเต็มบ้าน ที่ทำมาตั้งแต่เริ่มเขียนรูปมาเนี่ยมันเยอะแล้วก็ผมก็เลยไปรวบรวมไปสร้างเป็นอาคาร
ค่ะ
เอาไปเก็บรวบรวมไปไว้ที่เดียวกันที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามที่บ้านเกิดผมครับ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันผม
แล้วครั้งนี้เนี่ยคนกรุงเทพจะได้มีโอกาสได้เห็นอาจารย์งานอาจารย์ในกรุงเทพหรือเปล่าคะ
ผมก็ มันก็อาจจะลำบากครับมันยากที่เดินทางไปที่นู่นผมก็
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็จะให้ ชาวบ้านดูอ่ะ แต่อย่างว่าที่นั่นมันก็มีมหาลัยมีคนชอบงานศิลปะอย่างจังหวัดมหาสารคามอยู่ใกล้ๆกับ
ค่ะ
คนขอนแก่นเพื่อนทางขอนแก่นก็มามีมหาลัยขอนแก่นมี
อ
ภาควิชาศิลปกืรรมอย่างเงี้ยแล้วก็ทาง
ม
มหาสารคามมีก็ศิลปกรรมเหมือนกันครับ กาฬสินธุ์ก็มีอย่างเงี้ยเขาก็
ค่ะ
มีมาดูกันด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของท้องถิ่นดู
ค่ะ
ก็ลองทดลองดูฮะลองเปิดงานตามท้อง
เพราะฉะนั้นงานครั้งนี้ ค่ะ
ภูมิภาคบ้างเนี่ยเผื่อ ให้คนต่างจังหวัดจะได้รู้ได้ดูงานศิลปะได้รู้จักงานศิลปะมากขึ้นด้วย
ค่ะคือสงสัยถ้าอย่างนั้นแปลว่างานชิ้นนี้เนี่ยโยจะต้องไปมหาสารคามใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ก็เพิ่งจะเปลี่ยนงานไป
ค่ะ
เมื่อต้นปีเดือนเมษาทุกปีมันจะแสดงงานในชุดหนังสงกรานต์ใช่ไหมครับแสดงไปแล้วเรียบร้อยทีนี้ตอนนี้กำลังเปลี่ยนงานชุดใหม่
อือฮึ ค่ะ
เป็นงานเก่าเก่า เป็นงานที่ทำขึ้นที่ลอนดอน ตอนช่วงที่ผมไปช่วย
ค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยพี่เฉลิมชัยกับอาจารย์ปัญญาวิจิตรศาสตร์เขียน
ค่ะ
จิตรกรรมฝาผนังที่วัดพุทธประทีปที่นู่นน่ะ
ค่ะ
ทั้งหลายปีพอเสร็จที่นู่นเลยผมอยู่ที่นู่นต่อแล้วมีโอกาสได้ทำงาน ที่นั่นด้วยทำงานส่วนตัวนะครับ
อืมค่ะ
ทำงานศิลปะนี่แหละเป็นชุดทดลองหลายๆอย่าง แล้วก็มีโอกาสได้แสดงที่นู่นบ้างก็ทำได้เยอะเหมือนกันเยอะเยอะทีเดียวแหละ
ค่ะ อือฮึ
แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจกลับมาเมืองไทยก็เลยเอางานชุดนั้นกลับมาด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยจัดแสดงที่หอศิลป์ของผมเนี่ยที่หอศิลป์นาหลวงโพเนี่ยที่อำเภอเชียงยืนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาเปิดกล่องเลยแหละเพราะว่าเพิ่งยังไม่เคยแสดงที่กรุงเทพมาก่อนตอนนี้กำลังจะ
ค่ะ อา
เปิดให้ชมประมาณกลางเดือนนี้แหละครับ
ค่ะโยว่านะที่เราจะนัดกันว่าจะไปชัยภูมิโยว่าไปบ้านอาจารย์ดีกว่าไหมคะ
<laughs> อ๋อที่จะไปชัยภูมิที่ไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ใช่ ใช่ใช่จะว่าจะไปชัยภูมิเพราะว่าอยากจะไปดูภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปบ้านอาจารย์ดีกว่าไหมคะ
คือปกติ
เพื่อเพราะว่าจะได้มีโอกาสได้เห็นด้วย
เนี่ยผมจะเวียน ในช่วงเนี้ยมันจะเวียนมีตารางต้องเดินทาง
ค่ะ
ไปต่างจังหวัดคือไปที่ชัยภูมิไปเขียน
ค่ะ
โบสถ์วัดภูเขาทองให้วัดพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลแล้วก็จะเลย
ค่ะ
ไปมหาสารคามที่ขอนตรง เนี่ย ในหอศิลป์ผมมันอยู่ใกล้เองขับรถชั่วโมง2
อือฮึ
ชั่วโมงก็ถึง
ค่ะ
มันก็จะเวียนเนี่ยไปชัยภูมิไปสารคามแล้วก็กลับมาเวียน
คือจะบอกคุณผู้ฟังเลย เพราะว่าจะบอกคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะคะว่าเดี๋ยวโยเนี่ยนะคะจะตามอาจารย์นะคะไปที่จังหวัดชัยภูมิเพื่อที่จะไปดูนะคะการวาดภาพแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรเนี่ยจะขอติดอาจารย์นะคะไปมหาสารคามด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ภาพนะคะเอามาให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันทั้งในรายการ
ปกติ
Variety Yo Art Show ทาง Hybrid Art Collector นะคะแล้วก็นะคะทางวิทยุเนี่ยแหละค่ะดูได้ในไลฟ์นะคะค่ะถ้าไงแล้ววันนี้เนี่ยอาจารย์คะเดี๋ยวคงจะต้องหมดเวลาแล้วนะคะ
ครับอ๋อครับครับ
ถ้ายังไงเนี่ยคะเดี๋ยวจะตามอาจารย์ไปจริงๆนะคะเนี่ย
ได้ครับเพราะว่ามันก็อยู่อย่างเงี้ยพยายามผมก็แสดงงานให้ปกติที่ให้เปิดไว้ตลอดชั่วโมงตลอด
ค่ะ อือหือค่ะอาจารย์คะงานอาจารย์จะจัดแสดงวันไหนถึงวันไหนคะ
หมายถึงที่
อ่าค่ะที่บ้านค่ะที่
อาจารย์นวรัตน์ที่คืนเดือนมกรา
อ่าฮะ
ที่หอศิลป์แห่งชาตินะกับอาจารย์นวรัตน์กับอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีแล้วก็ ศักดิ์ศิริมีสมสืบครับเดือนมกราที่หอศิลป์แห่งชาติส่วนงาน
ค่ะ อ่า
ของผมงานส่วนตัวผมที่หอศิลป์นะ ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามเนี่ย จะเปิดแสดง กลางเดือนเนี้ย
ค่ะ
ไปประมาณสัก6 เดือน
อือหือ
ยังเปิดยาวอยู่ครับยาวเปิด
นะคะ ค่ะ
ยาว
ก็นะคะยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วยค่ะยังไงต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะขอขอบคุณนะคะคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
อย่าลืมนะคะใครขับรถอยู่ก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังและเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะคะเรามาเจอพี่บอยนะคะกับสัตยพาลีนี่นะคะแต่จะเป็นยังไงนะคะก็ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้โยคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าว